ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย รายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระกุ กุวัด พระนอน จังหวัดกำแพงเพชร องค์นี้เป็นพระบัวเข็มคู่ ที่ มีความเก่า ผ่านการลงกุมา ในเวลายาวนาน เป็นร้อยร้อยปี เนื่องจากว่าเราจะเห็นคราบกุ นวลเทา อยู่ ตามร่องพระเป็นจำนวนมาก แล้วก็มี พวกคราบรารักต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ พระองค์นี้ เป็นพระบัวเข็มพิมพ์คู่ ที่จัดว่าหายากมากๆอีกองค์หนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้ว มักจะเป็น พิมพ์เดี่ยว นะ พิมพ์คู่นี้เป็นพระที่ค่อนข้างจะ หายากมากเลยทีเดียว และองค์นี้ เป็นฐานสูง นะ เป็นพระฐานสูง สำหรับ ด้านข้างก็จะหนาพอสมควร แล้วก็จะมีลักษณะการ ลงรักแต่รักค่อนข้างจะล่อนออกไป เยอะพอสมควร เนื่องจากว่า อายุขัยของพระนั้น มีอายุยาวนานนับร้อยปี ดังนั้นแล้ว จึง มีความเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แล้วก็จะมีการ งอกขึ้นมา ที่เป็นลักษณะของคราบ กุแล้วก็คราบลาลักษณ์ พระองค์นี้ จัดว่าเป็นพระที่ เก่าและหายาก อีกองค์หนึ่ง เพื่อ นำมาให้ท่านได้ สักการะบูชา เป็นที่เคารพและระลึกถึง พระรัตนตรัย สำหรับ ปริศนาธรรม ในช่วงนี้ ขอนำเอา หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่าด้วยเรื่องสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูกความเห็นตรง ใน ตามความเป็นจริง ตามหลักของธรรมชาติและตามหลักของพุทธธรรม คำสั่งสอนพระพุทธเจ้า หมายความว่า สัมมาทิฏฐิ หรือว่าความเห็น หรือว่า mindset ของบุคคลเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันเป็นจุดกำเนิดของความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะทำอะไร เราจะพูดอะไร เราจะไปในแนวทางที่ถูกหรือแนวทางที่ผิด ถ้าความคิดของเราผิด เราก็จะพูดผิด ทำผิด ทำให้ชีวิตเสียหาย ถ้าความคิดของเราถูก ความเห็นของเราถูก เราก็นำพาการกระทำและคำพูดของเราไปในทางที่ถูก ยกตัวอย่างเช่น การที่พระพุทธเจ้าได้สอนในเรื่องของการทำสมาธิ เรื่องของสมถวิปัสสนา เรื่องอานาปานสติ นั้นเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว แต่คนบางกลุ่มคนบางคน ได้นำรูปแบบของการนั่งสมาธิที่ผิดๆ ซึ่งเอายุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอ มาสอนทำให้เกิดความเห็นผิด ความรู้ผิด ดังนั้นการปฏิบัติก็ไปในทางที่ผิด มันจึงไม่สามารถจะบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการพ้นทุกข์ได้ ด้วยประการฉะนี้แล